เดี๋ยวไปซ้อมหรือว่าไปไหนต่อ
ไปต่อไม่รู้ว่าไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไหวปะเนี่ย
ไปนั่งรถยากทำข้อสอบได้ไหมเนี่ย
เขาบอก ได้ท
เดี๋ยวพูดเรื่องเรียนตอนนี้
ฟังหอยแครงไอ้หอยแครงอะไรนะ หอยสังใส่
รถโคตรติดอ่ะ
รถติดมาก ขึ้นโทเวย์มาปะ
ออกมาแล้ว
เออทำไมสอบกันเร็วจังเลยอ่ะ
สายชาร์จเข้าไหมที่เอาไปำพี่แอนอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ
ไม่ค่อยเข้า ไม่เป็นไรได้แล้วแหละ
ไปเถอะเอาไปเถอะเปลี่ยนเถอะ
ถ้าอยู่นิ่งๆมันก็เข้า
เอ้ยจะไปอย่างนั้นเดี๋ยวตก
ไม่ เยอะแล้ว
อ๋อ ไปชั้น 7
ต้องเป็นต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึงค่ะเผื่อได้ถ่ายรูป
เออไปเลยรีบขึ้นมารีบขึ้นมา
ไม่สะใจ
พอแล้วพี่อย่าไป
เอาเหรอเดี๋ยวลงมาแล้วเอา
ไม่เย็นจังอ่ะ
มีแก้วมีการ
พี่พอแล้วอะไรไม่รู้อะไร
สู้